กศน.ตำบลศรีค้ำ อำเภอแม่จัน จัดโครงการฝึกอาชีพระยะสั้น หลักสูตรขนมทองม้วน 15 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 18-20 มิถุนายน 2565 ณ บ้านกล้วย หมู่ 5 ตำบลศรีค้ำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 10 คน โดยมีนางคำผ่อง ฟ้าคำตัน เป็นวิทยากรให้ความรู้